บริษัทประกาศชัดเจนแล้วว่าขาดสภาพคล่องอย่างแรง เจ้าหนี้ทั้งหลายหวาดผวา พนักงานทั้งหลายก็หวาดผวา คนที่ถือหุ้นก็หวาดผวา ว่าจะรับเงินคืนหรือไม่ ล้มครั้งนี้ถือล้มดัง มีผลกระทบจริงๆ
คุยผ่าโลก World Talk วันนี้นะคะ เราจะคุยกันถึงประเด็นเรื่องของบริษัท Evergrande ค่ะ เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่อันดับสองของจีน ตอนนี้เผชิญความเสี่ยงสูงมากว่าอาจจะต้องผิดนัดชำระหนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ส่งผลกระทบกับบรรยากาศแล้วก็ความเชื่อมั่นของการลงทุนทั่วโลกในหลายตลาดเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องมาติดตามกันนะคะว่าประเด็นนะคะ เรื่องของ Evergrande นั้นเป็นอย่างไร แล้วก็หาก Evergrande จะล้มลงไปเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างทั้งกับระบบเศรษฐกิจแล้วก็ระบบการเงินโลกค่ะ คุณโสภณคะ
ครับ บริษัท Evergrande มีหนี้ทั้งหมด สามแสนล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งล้านล้านบาท เท่ากับ หนึ่งในสาม ของงบประมาณประเทศไทย นี่คือบริษัทเดียวนะครับ แล้วก็หนี้ของ Evergrande นั่นมีมูลค่าเท่ากับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ภาคอสังหาริมทรัพย์ในธุรกิจของจีน ถือว่าไม่ธรรมดา เพราะเป็น เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่อันดับสองในด้านอสังหาริมทรัพย์ในจีน และที่ผ่านมานั้นก็บริหารงานของโลดโผนนะครับ มีธุรกิจมากกว่า หนึ่งพัน กว่าแห่งในทั่วประเทศ แล้วก็ใน สองร้อยแปดสิบ เมืองในจีนนะครับ ถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่จริงๆ และก้าวกระโดดมา ปัญหาสำคัญก็คือว่าตอนนี้ขาดสภาพคล่องอย่างแรง ทำให้หนี้สะสมพอกพูนขึ้นมา โอกาสที่จะจ่ายหนี้ได้ไม่มี รัฐบาลจีนก็จะไม่ได้ช่วยเหลือให้นะครับ เพราะที่ผ่านมานั้นก็ถือว่าบริษัทนั้นเติบโตมาด้วยตัวเอง บริษัทนี้มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เซินเจิ้น ก็เมืองที่เป็นแหล่งเศรษฐกิจพิเศษของจีนในตอนใต้นะครับ ติดกับฮ่องกง แล้วก็เป็นบริษัทที่ทำมาค้าขายเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์มาโดยตลอด ตอนหลังเมื่อเกิดมีปัญหาขึ้นมาก็เพราะว่าไปขยายตัว ออกนอกธุรกิจอย่างอื่นครับ มีทั้งรถไฟฟ้า มีทั้งกีฬา มีทั้งสนามบันเทิง มีทั้งร้านอาหาร และมีทั้งเครื่องดื่ม รวมถึงสินค้าผักสด แล้วก็สินค้าทางด้านเกี่ยวเรื่องนมเนยทั่วประเทศจีน เมื่อแตกลายออกไปแล้วนั่นก็ทำให้เกิดปัญหาขาดสภาพคล่องอย่างกระทันหัน เพราะว่าธุรกิจต่างๆที่ที่ได้มาก่อนหน้านั้นก็คือระดมทุนมาจากการขายทรัพย์สินล่วงหน้าก็คือ ทำโครงการออกมาแล้วขายแล้วก็ให้คนจองแล้วเงินมาพัฒนา แต่ว่าช่วงหลังๆนี้การขายทรัพย์สินไม่ได้ขายคล่องขนาดนั้นก็ทำให้ขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรง แล้วก็จะไม่ไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับก็ต้องจ่ายเงินดอกเบี้ยเป็นหนึ่งมากกว่าหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งโอกาสที่จะชำระนั้นคงจะยากเต็มที เพราะตอนนี้จะลงทุนตรงไหนก็ลำบากครับ บรรดา เจ้าหนี้ทั้งหลายก็หวาดผวา บรรดาพนักงานทั้งหลายก็หวาดผวา คนที่ถือหุ้นพันธบัตรต่างๆที่ออกโดย Evergrande ก็หวาดผวาว่าจะได้รับเงินคืนหรือไม่แต่คงจะยากเพราะว่าล้มครั้งนี้ถือล้มดังมีผลกระทบจริงๆวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ทำให้ผลกระทบมีต่อตลาดหุ้นทั่วโลกครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในฮ่องกงและในสหรัฐอเมริการวมทั้งในยุโรปด้วยก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ยักษ์ใหญ่กระเทือนจริงๆซึ่งเขาก็ประเมินว่าจีนจะสามารถรับแรงกระเทือนนี้ได้หรือไม่เพราะว่าถ้าจะอัดฉีดเข้าไปนั้นจะต้องอัดฉีดไปไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของหนี้ของบริษัทนี้ที่ที่เกิดขึ้นมาครับเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เขาจะเปรียบเทียบเหมือนกับกรณีของซับไพรม์ที่เกิดในอเมริกาปี สองพันแปด กรณีเกิดการล่มของบริษัท Lehman Brothers ครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าประเมินกันดูแล้วเนี่ย ตอนนี้หลายคนก็คงอยากจะทราบว่าทางการจีนจะจัดการกับ Evergrande อย่างไรนะคะพี่โส เพราะว่าถ้าเรื่องราวเดียวกันนี้ไปเกิดกับบริษัทที่อยู่ทางฝากฝั่งตะวันตก หรือว่าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาแบบนี้นะคะ ก็คงจะมีคนบอกว่า โอ้โห ใหญ่เกินไปแบบนี้คงไม่ปล่อยให้ล้มไปง่ายๆ แต่ว่าสูตรของจีนเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรคะคุณโสภณคะ
จีนยังไม่มีท่าทีหรือส่งสัญญาณว่าจะออกมาช่วยพยุง Evergrande ได้แต่ต้องดูในนาทีสุดท้ายก่อนครับว่าบริษัทนั้นจะมีหนทางไปรอดหรือเปล่าแต่ดูแล้วนั่นบริษัทประกาศชัดเจนแล้วว่าขาดสภาพคล่องอย่างแรงและโอกาสที่จะหาเงินมาให้ทันใช้หนี้ไม่ว่าจะเป็นหนี้ระยะสั้นหรือระยะยาวหรือการไถ่ถอนพันธบัตรหุ้นกู้ต่างๆที่จะถึงดีลกำหนดดีลทั้งเดือนหน้านี้แล้วก็ปีหน้าด้วยปีหน้ามีเป็นพันๆล้านดอลลาร์นะครับกว่าจะถึงเวลานั้นโอกาสที่ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ซบเซาอย่างนี้คงจะหายากที่การจะหาเงินมาได้บรรดาเจ้าหนี้คงจะส่ายหน้าตามๆกันเพราะว่าหนี้ขนาด สามแสนล้านดอลลาร์นั้นแหละแล้วก็โอกาสที่จะระดมทุนหรือขายทรัพย์สินเพื่อใช้คืนหรือว่าหาสภาพคล่องมาที่เป็นอยู่ก็ไปลำบากเพราะว่าตอนนี้จะขายทรัพย์สินว่าจะในเซินเจิ้นหรือฮ่องกงก็ลำบากด้วยครับรัฐบาลจีนจะปล่อยหรือไม่นั่นคือคำถามที่ตลาดทั่วโลกกำลังมองดูว่าถ้าเป็นสหรัฐอเมริกานั้นอเมริกาเข้าไปอุ้มแน่นอนเพราะว่าใหญ่เกินไปที่ปล่อยให้ล้มได้แต่สำหรับจีนไม่แน่ครับอาจจะถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญให้ธุรกิจภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนปรับตัวก็ได้ครับต้องลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ทีนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าล้มลงมาจริงๆเนี่ยนะคะ ผลกระทบมันจะสะเทือนไปถึงส่วนใดบ้างคะ อย่างเช่นเจ้าหนี้นี่คือมากมายขนาดไหน แล้วก็เป็นแบงก์อะไรขนาดไหนนะคะ สำหรับของทางฝั่งจีน แล้วก็รวมไปถึงลูกค้าที่มาซื้ออสังหาริมทรัพย์ของ Evergrande เองเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็คือน่าจะจำนวนไม่น้อย เพราะว่าเขามีโครงการที่เขาพัฒนาอยู่ในจีนตั้งเป็น พันสามร้อย กว่าโครงการในหลายร้อยเมืองเลยทีเดียวนะคะ แสดงว่าผลกระทบตรงนี้เนี่ยน่าจะส่งผลตั้งแต่บรรดาสถาบันการเงินไปจนถึงรายย่อยเลยนะคะ
ครับ
คุณโสภณคะ
มีผลกระทบต่อคน ในจีนประมาณ สาม ล้านคน พนักงาน สองแสน คนของกลุ่ม เอเวอร์แกรนด์ ฉะนั้นแต่ละปีในวงจรของการทำงานหรือธุรกิจต่างๆ ถ้าหากว่าล้มขึ้นมาและมีผลกระทบกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเองหรือครอบครัว หรือบริษัทเจ้าหนี้ทั้งหลายแหล่สถาบันการเงินจะต้อง ถูกแหกคัดหรือถูกตัดลดทั้งลดทั้งหนี้ทั้งต้นทั้งดอกนั่นนะอย่างน้อยสุดก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นแต่ว่ามีทรัพย์สินที่จำนองไว้ ซึ่งอาจจะไปขายทอดตลาดได้ ส่วนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ ถือพันธบัตรต่างๆเนี่ยคงจะ
ค่ะ
โอกาสยากที่จะได้เงินคืน เขาประเมินกันว่าตอนนี้บริษัท เอเวอร์แกรนด์ เนี่ยสูญเสียมูลค่าหุ้นไปแล้ว แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยสุด และหุ้นก็ตกทุกวัน
ค่ะ
โอกาสที่ผู้ถือพันธบัตรจะได้คืนคืนก็อย่างมากก็ไม่เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่เหลืออาจจะต้องสูญเปล่า
อืม
แต่ถือว่าอาจจะยังดีที่ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่ได้แล้วนั่นความเสียหายจะเกิดขึ้นมาทั้งในแง่ของความเชื่อมั่นที่มีต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในจีน และจะเกิดผลกระทบต่อเนื่องเป็นเดียวโดมิโน ซึ่งจะสะเทือนต่อบริษัทอื่นด้วย บริษัทอื่นก็ต้องหายใจไม่ทั่วท้องเหมือนกัน เพราะว่าถ้าขาดความเชื่อมั่นแล้วนั่นน่ะ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของจีนก็จะประสบปัญหาและลามไปถึงสถาบันการเงิน ซึ่งเป็นเจ้าหนี้บริษัทเหล่านั้นด้วยครับ
อือหือค่ะสำหรับเรื่องของราคาหุ้นของ Evergrande เนี่ยนะคะก็เคยขึ้นไปทำสูงอยู่ที่ สามสิบ กว่าเหรียญฮ่องกงนะคะแต่ว่า
ครับ
เมื่อสักครู่ลองเช็คนี่ตอนนี้ราคาหุ้นนี่เหลือแค่สองเหรียญฮ่องกงกว่าๆเท่านั้นเองนะก็ร่วงลงมาอย่างมากเลยทีเดียวนี่แค่ภายในเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะคะทีนี้ก็มีข้อมูลนะคะว่าเอ๊ะว่าทางการจีนนี่จะทำอย่างไรเพราะตอนนี้ก็คือผู้คนก็จดจดจ้องจ้องดูอยู่ว่าจีนเขาจะจัดการอย่างไรก็มีหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ
ครับ ครับ
ไอ เอ็น จี ประจำจีนแผ่นดินใหญ่นะคะเขาก็มีการประเมินนะคะบอกว่าทางจีนเนี่ยอาจจะช่วยนะคะให้ Evergrande เนี่ยได้รับเงินทุนบางส่วนนะคะแต่ว่า Evergrande อาจจะต้องมีการขายหุ้นออกไปให้กับบุคคลที่สามอย่างเช่นอาจจะเป็นรัฐวิสาหกิจจีนก็ได้ซึ่งทางหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ เอ็น จี รายนี้เขาบอกว่าการแยกธุรกิจย่อยของ Evergrande ออกมาอย่างเช่นพวกธุรกิจที่ไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยอาจจะทำได้ก่อน
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะขายหุ้นที่เป็นแกนหลักของธุรกิจของ
ครับ
Evergrande เนี่ยออกไปเขาบอกมีความเป็นไปได้เหมือนกันว่า Evergrande อาจจะถูกรัฐวิสาหกิจซื้อกิจการอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็อาจจะกลายเป็นเป็นรัฐวิสาหกิจของจีนในที่สุดอันนี้เป็นมุมมองหนึ่งค่ะพี่โส
แต่ว่าโอกาสที่จะขายธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถไฟฟ้า หรือว่าบริษัทเครื่องดื่มน้ำอัดลม หรือธุรกิจอื่นที่ไม่เกี่ยวหรือแม้กระทั่งสนามกีฬาหรือทีมฟุตบอลนะที่ไปเนี่ย
ค่ะ
จะขายได้ง่ายขนาดนั้นเลยฮะถ้าขายได้ต้องโดนกดราคาอย่างหนัก
อืม
และที่สำคัญก็คือว่าจะทันการกับการที่ต้องจ่ายหรือเปล่าเพราะสัปดาห์นี้นะครับต้องจ่ายเงิน
สัปดาห์นี้
หนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ไถ่ถอนพันธบัตรเนี่ย ร้อยล้านดอลลาร์ไม่ใช่น้อยๆในธุรกิจอย่างนี้ครับยามนี้เพราะบริษัทเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เคลื่อนย้ายมาติดอันดับหนึ่งในห้าร้อยบริษัทใหญ่ในโลกนะครับถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆแล้วก็เป็นบริษัทที่ก้าวเร็วเติบโตเร็วจีนถ้าจะอัดฉีดไปต้องอัดฉีดอย่างมากสุดแต่ว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยก็ต้องต้องมั่นใจว่าหยุดการตื่นตระหนกของตลาดให้ได้ซะก่อนด้วยคำประกาศว่าถ้าจีนช่วยเหลือแล้วนะนั่นก็คือหุ้นอาจจะไม่ตกลงนะครับหุ้นไม่ตกลงแล้วนะหุ้นอาจจะเด้งขึ้นมาเพราะว่าเขามั่นใจว่าในเมื่อต้องขายหุ้นไปกับให้กับใช้คืนเจ้าหนี้แล้วมูลค่าจะเพิ่มมากกว่าที่เป็นอยู่แต่ว่าต้องดูว่าจีนตัดสินใจเร็วขนาดไหนเพราะว่าเวลานี่แต่ละนาทีมีค่าสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ